Oh, every time I see you.
เพื่อนน้องเริ่มเข้าหลังน้องแล้ว น้องก็ไม่เข้าใจทำไมเพื่อนน้องชอบเข้าหลังน้อง ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงน้องไหม
ได้ยินได้ยิน
พี่พี่ขนุนคิดถึงน้องหรือเปล่า
คิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานคิดถึงมาก
จริงเหรอ จริงหรือเปล่า
จริงๆสภาพไปวอนะ
เนี่ยเนี่ยหนูหนูหนู หนูเนี่ยเล่นกับเพื่อนอยู่สองคนเพื่อนหนูตึงมากเลย เนี่ยพี่ต้องฝึกกับเพื่อนหนูแล้วพี่จะโหดขึ้น จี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  ทำไมอะพี่สาว พี่สาวต้องฝึกฝึกเยอะๆจะได้เก่ง
เล่นยังไงอ่ะ
โอ้ยพี่สาวโอ้ยพี่สาวแตกแล้ว
ว้า
น้องก็จะแตกเหมือนกันเพื่อนเพื่อนน้องเก่งทุกคน นี่ต้องระวังนะ
ทำไมทำไมไม่บอกไม่บอก
เพื่อนน้องตึงเกิน
บอกแล้วว่าเล่นเอ็มห้าร้อยไม่ติด
เอาเพื่อนเพื่อนอย่างนี้อยู่เดี๋ยวก็มีตังค์แล้วรอบหน้ารอบหน้าก็มีตังค์แล้ว เพื่อนพี่เพื่อนน้องตึงเกินแต่ละคนอย่างตึงเลยอ่ะ เอาเรียกน้องว่าน้องจะเล่นกับพี่สองคนเลยแต่เพื่อนบอกอยากเล่นด้วย เออ นี่น้องพี่ก็ดูน้องก็กัน น้อง น้องเล่นให้ดูโอ้ยดูดีเห็นไหมฝึก
ทำยังไงบ้าง
น้องยังลากไม่ติดหัวเลย
ตายมาตายมาดูจีโน่เล่นก็ตายมาดูจีโน่เล่นไงเออ
ใช่จิโน่ก็อ่อนเหมือนกันเพื่อนจิโน่เก่งโน่สู้ไม่ไหวเลยเพื่อนเก่งเกิน ดูดิเพื่อนจิโน่ก็พิ้วมากเลย
โน่ไปเอาเพื่อนมาจากไหนเนี่ยลูกเอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตึงเกินบางที
ตึงเกินยิงกันไม่โดนเลยเพื่อนตึงไป แต่ดูดิเพื่อนตึงมากเลยน้องสู้ไม่ไหว น้องอาจจะตายก็ได้เพื่อนเก่งกว่าจิโน่เยอะเลย อ้าว โฟกกันเนี่ย
เอาทำไมเพื่อนคนนั้นเขาเสียชีวิตอ่ะ
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยดูดิดูตังค์ดิได้ตังค์มาอย่างเยอะเลย
ใช่ไหม
โอ้ มีมีของแปลกๆด้วยพี่สาวดูจิ
อะไรหรอ
ยังไงปืนเต็มลุย โอ้
ใช่ปะ
ใช่ใช่มีโดรนด้วย รู้จักโดรนเปล่าโดรนโดรน
แล้วเรา แล้วเราจะไปทำอะไรอ่ะ
นี่พี่ดูเครื่องนี้ดิเครื่องนี้อะไรไม่รู้ทำอะไรได้พี่ดูดิ พี่ดูดิดิเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
น้องก็ไม่รู้เหมือนกัน มันปักไว้ข้างบนได้หรือเปล่า
ลองดูไปไปยิงกัน
ฮะ ลองปักไว้บนนี้ดู เฮ้ยขอปักหน่อยดิ
เอ๊ะอย่าทำร้าย
คืออะไรอ่ะ คือเครื่องอะไรอ่ะ พี่ดูดิมีโดรนด้วย
เดี๋ยววะ
มีโดรนด้วยดูโดรนดิ
ในจีโน่บอกจะมาสอนไม่เห็นสอนเฮ้ยจีโน่เขาหัวแตก
ยังไง จีโน่กำลังเล่นเออจีโน่กำลังมีความสุขกับการเล่นโดรน
จีโน่ จีโน่ทำอะไร
จีโน่เล่น
จีโน่ยิงเขา
จีโน่เล่นโดรนอยู่จีโน่ขอโทษ
จีโน่ยิง
ทำไมพี่
จีโน่ยิงเขาเลย
ทำไมพี่ไม่ยิงอ่ะ
เขารอจีโน่ยิงไงอยากโดดให้ดู
อ๋อเหรอ จีโน่ขอโทษจีโน่ไม่รู้
จีโน่ยิงเขาจีโน่ยิงเขา
โน่เล่นไม่ค่อยเก่ง อุ้ยพี่เขาตึงอุ้ยเขาตึงเกินจีโน่สู้ไม่ไหว เพื่อนตึงเกิน พี่ต้องโชว์จะเจ็บแล้ว
ทำไมเพื่อนจริงจัง
เพื่อนจีโน่เขาตึงเกินพี่จะร้องทำไมจีโน่ตกใจหมดเลยโอ้ยโอ้ยจีโน่โดนยิงตูด
ทำไมจีโน่ เขาตก เอ้า
โอ้ยโอ้ยจีโน่เจ็บตูด พี่ต้องพี่ต้องสู้ๆแล้ว
อุ้ย
บอกแล้วเพื่อนจีโน่ตึงเกิน
ทำไมเขาทำร้ายพี่แบบนี้
พี่จะพี่จะได้เก่งไงเพราะเวลาพี่แพ้บ่อยๆอ่ะแล้วพี่ก็จะเก่งขึ้นเชื่อดิ เชื่อน้อง
จะได้ปะเนี่ย
ใจใจใจ พี่แพ้บ่อยๆพี่ก็จะตึงขึ้นเชื่อหนู
ตึงเปียเลยไหม
ตึงเปี้ยเลย
เอาจะ
ถึง
ตึงเปียเลย
ถึงถึงพี่จะแพ้แต่ว่าชนะใจน้องไงเข้าใจไหมที่ดูโดดิอันเท่าดูโดอันเท่าบ้านเลยดูดิ
จริงจริง
ดิ
ไหน
เนี่ยไงเห็นไหม ดูดิรู้ศัตรูอยู่ตรงไหนรู้หมดเลยดูดิ
อะไรอะ อุ้ย
เอามาเอามาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ
อุ้ย เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้องหาคู่ต่อสู้ของพี่
อ้า
อะไรเหรอโดนโดนยิงได้เปล่าก็ไม่รู้ นอนมาแล้ว เพื่อนบอกว่าอยากเล่นเป็นคู่ โอเคนอนมาแล้ว
อ้าหัวแตก
พี่ตึงเกิน เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ทำไมตึงจัง เขาอยู่นี่
ไอ้หยอคู่น้องไปไหนอ่ะ
จีโน่ จีโน่ต้องสู้ๆนะเขาเขายิงหัวพี่แตกเดี๋ยวแบบหัวกระจุยกระจาย
น้องมาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่มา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 นี่เนาะ มันทำไมนี่มันไม่ออกไปอ่ะมันตั้งกันบัลเริ่มเลย ไอ้ยาวอไอ้เจ้าวอแบบใหม่ของน้อง
ทำไมรู้สึกขำวะ
เฮ้ยไอ้เจ้าวอ
ขำไอ้วอ
ไอ้วอน้องเป็นไดวอเยโก้
จริงๆขำไอ้วอ แล้วมันไม่หายเว้ยโน่
โนไม่รู้
ทำไมอ่ะ
โนก็ไม่รู
ทำไมดีทีนี้
้ โนชอบเล่นอะไรพี่เลนพี่เลน มันคือกำแพงอิฐ
เราจะเข้าไปยังไง
มันทำไมมันไม่หายอ่ะออกไม่ได้อ่ะ
เราจะเข้าไปยังไง
อาจจะเป็นสิ่งกีดขวางแบบใหม่ให้แบบงงงวยระทึกใจ
เฮ้ย
อะไรอุ้ยหัวแตกเฉย น้องขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจ น้องไม่ได้ตั้งใจค่ะ
น้องแค่เจ็ดอันนะ
เฮ้ยน้องออกวง โอ้ โอ้ยน้องเจ็บหัวเอาไม่โดนโดนตัวนี่หว่า
น้องลากฟ้า
เอ้ย เอ้ยน้องตกใจ โอ้ยน้องขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจ
น้องยิงเขาทำไม
เอาก็น้องไม่ได้ก็น้องฝึกไงฝึกยิงพี่ยังไม่ยิงเลยพี่ต้องฝึกยิงเข้าใจไหม
ฝึกแล้วไม่ได้ไม่รอด
เอาใหม่เอาใหม่นี่ต้องแปดรอบเชื่อสิเนาะ
เอาเอาเอาดีเสิร์ตได้ปะ
เอาก็พี่ก็เล่นสิในปืนในร้านค้าก็เล่นได้หมดเลยน้องไม้พี่เล่นนี่แหละ ตังก็มีตังเยอะตังแยะไม่ชื้อยาดีเฉิด
ไม่มีตังค์แล้ว
เอาเอาปืนอะไรนี่น้องชื้อให้ อาดีเฉิด
นี่ไง นี่ไง
น้องเรียกเอ็กเคแล้วกัน น้องชื้อให้ยาวไงพี่ก็เย็นจี น้องน้องเปลี่ยนไอวอลก่อนอย่าเพื่อนรำคาญนอน เพื่อนตกใจไอวอลนอน วอลนอนน่ารักเกิน
อันบักเอฟเลยนะ
อันบาเยิ่มเลยอ่ะ
ใช่ วิทำไมไม่ตายวะเหี้ย
เออพี่ทำไมต้องด่าเพื่อนนอนด้วย
อุ้ยขอโทษตายแล้ว
อุ้ยน้องไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยพี่ก็เก่งนี่นาเนี่ยเห็นไหมพี่ก็ทำได้
มันฟุกแน่เลยแบบจีโน่ต้องบอกจีโน่ต้องบอกรักพี่ไว้ยมันจะได้มีกำลังใจจริงๆอ่ะ
ได้หรอจินโน่ต้องบอกรักพี่สาวหรอ โอเคน้องจินโน่รักพี่ขนุนครับ
ใช่ อื้อ ได้ชื่อใหม่แล้ว
พี่ขนุนเอ้าพี่ไม่ใช่ชื่อขนุนหรอ
เอาเอาเอาที่แบบจีโน่สบายใจไง
ก็วันนั้น ก็วันนั้นพี่บอกว่าพี่ชื่อขนุน
เฮ้ยถ้าโน่อยากให้พี่เป็นพี่ขนุนพี่ก็เป็นให้โน่ได้ตลอดแหละ
ขนุนหวานเจี๊ยบ
หวานมาก
ขนุน
เกี่ยวปะเนี่ย
ไม่ได้ยอ ขนุนหวานเจี๊ยบจริงๆเดี๋ยวพี่อยากมาเป็นหวานใจ
ตีเด็กโน่เยอะอะ
ไม่มีจิโน่มีพี่ขนุนคนเดียว
นี่มีเด็กมาบ้าน
ใช่โห
อ้าว
ใครมาบ้านพี่โห
นี่
เฮ้ยน้องวิ่งไม่ออกน้องตื่นเต้น
อุ้ย อีจ้า อุ้ยขอโทษเอออัดตัวเขา
ไม่เป็นไร
ให้เขามาชุบได้ปะให้เขามาชุบได้ปะ
บอกเขาที่บอกเขาไปชุบที่บอกเขาบอกเขา
มาชุบมาชุบ นี่ไงเขามาแล้วเขามาแล้ว เราขอจบกันก่อน
โอเคมา เพื่อนน้องไปไหนแล้ว
วิทำไม เขาเขามาลอยหลังเรา
อุ้ย เอ้าน้องโดนใครยิงตายไม่รู้เอ้าโดนเพื่อนยิงตาย
ทำไมน้องตึงจังเพื่อนน้องตึงมากเลยนะ
อ๋อเพื่อนน้องตึงทุกคนอยู่แล้วเพื่อนน้องก็เป็นคนสอนน้องเล่นไงเพื่อนก็บอกมาถ้าอยากโหดต้องต้องฆ่ามันให้ได้มันบอกมาประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่
ต้องฆ่าหรอ
ใช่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 
แต่แต่น้องน่ารักเกินไงฆ่าไม่ลง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกันไหมเดี๋ยวแบตน้องจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า
อุ้ย
เพราะว่าเพื่อนเก่งเกินไป
น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่พรุ่งนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกัน วันนี้เล่นกับเพื่อนน้องไปก่อนโอเคไหม
ถ้าพี่จะไปฝึกวิทยายุทธกับเพื่อนน้องมาแล้วพรุ่งนี้ถ้าพี่ชนะเนี่ยน้องต้องมีอะไรให้พี่นะ
เอา ได้เดี๋ยวน้องให้ให้รางวัล
เพื่อนหายไปไหนอะ
น้องก็ไม่รู้เขาเปลี่ยนผู้เล่นแล้วเปล่า เฮ้ยน้องติดรูตัวเอง มันแคบอ่ะ น้องเขียวเพื่อนน้องเก่งคนนี้ก็เก่งคนนั้นก็เก่ง
โอ้ ทำไม
พี่ชูชูน้องมาให้กำลังใจแล้ว เอ้าเขายิงน้องทำไมเนี่ยน้องทำอะไรให้เนี่ยแต่เขาบอกจะไม่ยิงมั่วไงเขายิงน้องทำไมเนี่ย พี่สาวเขาแกล้งน้องดูดิ เขาแกล้งน้องเขาเขาบอกเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะไม่ยิงมั่วแล้วเพื่อนก็ยิงน้องดูดิดูเขาทำดิ เมื่อกี้น้องยิงยิงเคยกันแล้วเขาก็ยิงน้อง
อะไรครับเนี่ย
เขายิงน้องก็พี่ เพื่อนน้องก็ผิดสัญญา น้องแค่จะมายืนดูเฉยเฉยเขายิงหนูเฉย เอ้าตายอยู่
อ้า เขาพันยาอยู่
เพื่อนเขายิงหนู พี่ต้องโชว์สเต็ป number one number กอยแล้ว พี่อยากกรีดเสียงดังเลยโอ้พี่เก่งจังเลย พี่ขนุนน่ารักที่สุดเลย
จริงไหมถ้าได้รักน้องก็ต้องรักแค่พี่คนเดียวนะ
เอาน้องก็มีแต่พี่คนเดียวนี่ แล้วพี่ล่ะ
อย่าโกหกนะ
น้องไม่เคยโกหกจริงๆ
จริงๆทำไมต้องเสียงสูง
อาก็พูดเน้นไงเน้นน้องรักพี่คนเดียวครับ
โกหกไม่เก่งเลยนะเรา
นี่ไหว้พี่สาวไหว้พี่สาวจริงๆไม่ได้โกหก น้องรักพี่สาวคนเดียวปิ้วปิ้ว
ไปยิงกันไปยิง
จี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 น้องไม่ได้โกหกเลย
อุ้ย
ได้
ตกใจไอ้วอ
นี่น้อง เดี๋ยวน้องกระโดดขึ้นไปอยู่ขนาดนี้ น้องจะตั้งไอ้วอลไว้ตรงนี้ เขาเรียกว่าเกต
แล้วทำไมต้อง
เขาเรียกว่าเกตวอลน้องกระโดดขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่ได้ถึง น้องก็เด้งขึ้นไปอยู่ข้างบนน้องก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ
ลองออกจากไอวอลยังไงวะเนี่ย
เพื่อนน้องจะยิงน้องอย่างเดียวเลย
ไปไหนแล้ววะ
น้องอยู่ข้างย่างกับเพื่อน พี่จะทำอะไรอ่ะ
น้องมาดู น้องรู้ไหม เพื่อนน้องเขาขึ้นไปนั่งบนไอวอลน้องอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้น่ารัก
เฮ้ยยิงซีพี่ไม่ยิงเลยอ่ะ พี่ไปยิงเร็วเลยเพื่อนเขายออยู่ แต่น้องจะไปต่อไอ้นี่เย็น
ตกใจเพื่อนตั้งแล้วพอตัดมา
นี่น้องก็ต่ออันนี้เย็นน้องจะเล่นตรงนี้ เนี่ยน้องเชียร์พี่ตรงนี้โอเคไหมอ่ะเนี่ย
แต่
น้องมาเชียร์
จะตายแล้วจะตายแล้ว
น้องมาเชียร์พี่ตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนพี่จะเพื่อนเพื่อนน้องจะยิงน้องอย่างเดียวเลยเพื่อนน้องใจร้าย เขาจะไปยิงน้องทำไมอ่ะ สู้สู้สู้เราให้กำลังใจพี่สู้สู้พี่สู้ตายเขาไปเขาจะตาย
เขา เขาจะตายแล้ว พี่จับตัวเขาตายแล้ว
ไม่เป็นไรจะเริ่มใหม่ได้ เอ้าหัวแจกขนาดแดงเตอร์เลย
ขาวโพลนเลย
ใช่โหข่าวพูดเลยเหรอ
ขาวโพลนอ่ะ
พี่
ขาว ขาวโบ๊ะเลย
พี่โหดเกิน พี่หยอกน้องหรือเปล่าพี่อาจจะอาจจะยิงคมก็ได้พี่ก็หยอกน้องเดี๋ยวพอพรุ่งนี้มาพี่แบบ
หมดละ
พอพี่พรุ่งนี้มานะพี่แบบฝึกกับเพื่อนน้องจนพี่โหดเลยแล้วพี่ก็มายิงน้องตาย
ไม่ไหว
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วพอละ
เนี่ยหนู
เฮ้ยโลดได้หกเดียวแล้วอ่ะ
จริงเหรอน้องได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คนนี้อีกแล้ว คนนี้เขายิงคมเกิน
เขาก็ยิงคมทุกคนแหละเพื่อนน้องคมทุกคน ที่ต้องฝึกกับคนคมคม
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เป็นไงบ้างพี่เป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้าง
อาการมันเป็นแบบว่าไม่ได้นอนมาสองสามคืนแล้วมันก็จะเออเออ
ใช่เหรอ แต่น้องให้กำลังใจตรงนี้ไงเนี่ยพี่สู้ๆอุ้ยพี่ก็โคมเกิน
ใช่
เอาจริงนะพี่อาจจะโหดกว่าน้องก็ได้พี่เก็บไว้ไงเออดูดิ พี่เก็บไว้พี่เก็บหอมรอมริบไว้ใช่ไหม
อะไรก็นี่ไงก็แบบก็สอน
ทำไมเสียงพี่เบาจังเลย
รู้สึกว่ ว่าน่าจะเบาเพราะว่าเปลี่ยนหูฟังใหม่
ทำไมต้องเปลี่ยนหูฟังอ่ะ เสียงเสียงพี่หายไปแล้วเสียงเกมดังกว่าอีก
ก็ เราก็ต้อง
พี่พูดด
ต้องใช้ใจัฟัง
งๆหน่อยทีเวลาพี่พูดเบาอ่ะ
โน้ต้องใช้ใจฟัง
เวลาพี่พูดเบาน้องใจคอบ่ค่อยดีเลย
โน้ต้องใช้ใจฟังเว้ยโน้เขาจะลุมพี่
ใช้ใจฟังเหรอ อ้าวทำไมเขาจะลุมพี่อ่ะเขาเหลี่ยมอีกแล้วอ่ะ
เขามาสองคน
ตอนแรกน้องเขาบอกน้องว่าเขาเขาจะเขาจะไม่ลุมเขาจะเล่นแบบทีละคนเขาก็มาลุม
โอ้เขาเข้าหลังพี่พี่
อุ้ยเขาตึงเกินเขายิงลูกซองใส่หนูล้มเลย
อุ้ย
อุ้ยเขาเริ่มเอาจริงแล้วแน่เลยพี่สาว
ใช่เขาน่าจะเอาจริงแล้ว
เขาน่าจะเอาจริงแล้วเมื่อกี้เขาน่าจะออมมือให้เราแน่ๆเลย ชัวป้าบชัวจริงกระเบล
ใช่เลย
น้องเล่นลูกซองบ้างดีกว่า
อ่ะซื้อปืนผิดแล้ว
เพื่อนน้องเขาน่าจะเริ่มเอาจริงแล้ว
ซื้อปืน
พี่บอกว่าต่อให้ไอโน่มันก่อนพี่จะเอาอะไรอ่ะ
อยากได้ลูกซอง
อ่ะลูกซอง
นะขอบคุณค่ะ
ทำไมพี่พูดเบาๆไม่ค่อยได้ยินเลย
ไปไป
อ้าวกำลังจะให้หัวใจพี่ก็ไปแล้ว
แล้วแบบ
จิ้ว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  อ้าวคนมันเยอะโอ้มีโดนมาข้างหลังน้องด้วย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้พี่เป็นอะไรเหรอ
มีตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่แหละ คู่ไหนเป็นคู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย เอ้าน้องโดนยิงแล้วเขาคมเกินเพื่อนน้องเขาเริ่มจับทางน้องได้แล้ว เห็นไหม
อุ้ยพี่
เอ้า พี่แตกเขาเหรอ โดนเหมือนกันเลยเม็ดเดียวเองนะน่ะ
สงสัยก่อนหน้านี้เขาจะออมมือให้เราแล้วแหละ
ใช่ใช่เขาน่าจะออมมือให้เรา เขาต่อให้เรา
เขาหลอกให้เราดีใจเล่นๆ
ใช่ใช่เขาหลอกให้เราดีใจเย็นๆแล้วเขาก็ตีกลับคืน โหดเกินเพื่อนน้องก็ชอบโหดเกิน
ทำไมน้องเอาคนโหดมาขนาด
เอ้าก็ถ้าไม่โหดแล้วพี่จะเก่งได้ไงอ่ะ น้องก็ต้องเอาคนโหดๆมาเล่นกับพี่สิ
ไม่พี่ก็จะให้โน่สอนไงเออ
เอาถ้าอยากให้โน่สอนต้องหนึ่งหนึ่งกับโน่ทุกวันพี่ก็จะเก่งเอง
โอ้โห
ใช่ใช่
รู้สึกว่าเสียงกรี๊ดน่าจะดังกว่าเสียงเราแน่
ใช่เหรอ
อุ๊ย แต่บอกว่าห้ามลอยหลังไง
เอาเขาหลอยเองน้องไม่รู้ เขาเป็นผู้ชายมันต้องรักษาคำพูดใช่ไหมแต่เพื่อนน้องไม่ค่อยรักษาคำพูดเท่าไหร่เลยนะว่าไหม งั้นน้องเอาเพื่อนน้องมาคนเดียวดีกว่าเนาะ เนี่ยเพื่อนน้องเริ่มเริ่มเข้าหลังน้องแล้วเนี่ย เพื่อนน้องเริ่มเข้าหลังน้องแล้ว น้องก็ไม่เข้าใจทำไมเพื่อนน้องชอบเข้าหลังน้อง โอ้ย น้องก็ต่อให้ใช้ปืน เอ็ม ห้าร้อยเลยนะเนี่ย
จริงหรือเปล่า
จริงสิ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านิ้วน้องกดไปถึงปืนเลยเลยนิ้วมันสั้น แต่รักมันยาวนะรู้เปล่า น้องจีโน่รักพี่ขนุนคนเดียวปิ้ว พี่ขนุนรู้ไหมน้องรอเล่นกับพี่ทั้งวันเลยเดี๋ยวพี่ไม่ว่างเลยอะ พี่ขนุน
ใช่ เออลืมซื้อลืมซื้อลืมซื้อของลืมซื้อปืน
อ่ะน้องให้ปืน
เฮ้ยเอ๊ะเหรอ
โอเคเล่น เอส เค เป็นไหม
ไม่เป็น
ก็ต้องฝึกเล่นมันเล่นง่ายกว่าปืนลูกซองอีก พี่รู้ไหม
จริงหรือเปล่า ไม่เคยเล่นเลย
ต้องลองเล่น
เอามาอีกแล้วเขามาหล่อยเราอีกแล้วโน่
เอ้าทำไมเขาทำอย่างไรอ่ะ แล้วเพื่อนน้องหายไปไหนเฮ้ยทำไมเขายิงน้องอ่ะคนไหนเล่นกับน้องเนี่ย เออคนนี้จะเล่นกับน้องเหรอโอเค เขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นสายเหลืองอะไรประมาณนี้
อ่ะนี่ว่า โน่สู้สู้
แล้วพี่ทำไมพี่เก็บไปแล้วพี่เก่งขึ้นนะเนี่ย
ก็ได้แบบ skill จากโน่มาไง
เนี่ยเพื่อนชอบหลอยหลังน้องเข้าเข้าข้างหลัง ว้าว
อุ้ย
ทำไมเขาไปยิงพี่อย่างนั้นอ่ะ เออเขาไปทำพี่อ่ะคือเขากลัวแพ้ใช่ไหมเออชัวร์เลยเขากลัวแพ้
ใช่เขาทำให้
เขาไปยิงพี่ได้ไงอ่ะเขาบอกว่าเราเล่นเป็นคู่ไง เล่นเป็นคู่ไม่ใช่หรอ ไม่ทำอย่างเงี้ย เออไม่น่ารักเลยนะเพื่อนเราเนี่ยไม่น่ารักเลยอ่ะ อย่าตีตูดนะ เพื่อนไม่น่ารักเราจะตีตูดเพื่อน เพื่อนไม่น่ารักเราไม่รักแล้ว เราขอโทษเพื่อนด้วยนะที่เรายิงเพื่อน เนี่ยพี่ต้องจำไว้เราต้องใจเย็นๆเราอย่ารีบร้อนเข้าใจไหม พี่ขนุน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหนึ่งหนึ่งกับน้องนะเดี๋ยวน้องจะสอนให้พี่เอง ฮัลโหลพี่ขนุน พี่ขนุนพี่ขนุนได้ยินน้องไหมเนี่ย
ว่าไง ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหนึ่งหนึ่งกับหนูเดี๋ยวหนูสอนพี่เองโอเคไหมพี่ต้องมาเล่นกับหนูทุกวันโอเคนะพี่หนุนน้องไปแล้วสวัสดีครับ
โอ สวัสดีคร
น้อังรักพี่
บคิดถึงโลกเสมอนะ
น้องรักพี่ขนุนคนเดียวนะบ๊ายบายจุ๊บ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 
บ๊ายบายครับ